ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Review Pro ดีใจมากที่ได้พบคุณอีกครั้งวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับยานพาหนะที่มีความแปลกใหม่และล้ำอนาคตอย่างแท้จริง ซึ่งกำลังเปลี่ยนมุมมองของการเดินทางแบบกระทัดรัดและการใช้ชีวิตแบบเคลื่อนที่ นี่คือ camper สามล้อปี สองพันยี่สิบเจ็ด การผสมผสานที่โดดเด่นระหว่างความคล่องตัวของมอเตอร์ไซค์และความสะดวกสบายของรถบ้าน เหมาะสำหรับนักผจญภัยที่ต้องการอิสระโดยไม่ต้องใช้รถ RV ขนาดใหญ่ เมื่อมองครั้งแรก camper สามล้อปี สองพันยี่สิบเจ็ด จะสะดุดตาทันทีด้วยดีไซน์ สาม ล้อที่ดูทั้งสปอร์ตและใช้งานได้จริง ด้านหน้ามักได้รับแรงบันดาลใจจากมอเตอร์ไซค์ทัวริงสมรรถนะสูง มาพร้อมไฟหน้า เลดดีไซน์คมชัดแฟริงแอโรไดนามิกและกระจกบังลมขนาดใหญ่ที่ช่วยลดแรงปะทะของลมในการเดินทางไกล ส่วนด้านหลังเชื่อมต่อเข้ากับโมดูล camper อย่างกลมกลืน ทำให้ภาพรวมดูทันสมัยและสมดุลตัวถังผลิตจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาและอลูมิเนียมอลลอย ซึ่งช่วยเพิ่มความทนทานและประสิทธิภาพการประหยัดพลังงาน สีตัวถังสำหรับปี สองพันยี่สิบเจ็ด คาดว่าจะมีทั้งโทนเมทัลลิกสีด้านและลวดลายสั่งทำพิเศษทำให้ camper คันนี้ดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร มองจากด้านข้างส่วน camper ดูมีขนาดกระทัดรัดแต่ได้รับการออกแบบอย่างชาญฉลาด หน้าต่างกระจกสีขนาดใหญ่ช่วยให้แสงธรรมชาติเข้าสู่ภายใน ขณะเดียวกันก็ยังคงความเป็นส่วนตัว ช่องเก็บของถูกซ่อนอย่างแนบเนียนตามแนวตัวถังด้านล่าง เหมาะสำหรับเก็บอุปกรณ์แคมป์เครื่องมือและสัมภาระต่างๆ โดยไม่ทำให้ตัวรถดูเทอะทะด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ทันสมัยบันไดขนาดเล็กสำหรับขึ้นหลังคา และกันชนเสริมความแข็งแรงบางรุ่นยังมีผ้าใบกันแดดแบบกางออกได้ ช่วยสร้างพื้นที่นั่งเล่นกลางแจ้งทันทีเมื่อจอดตั้งแคมป์ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายใน camper สามล้อปี สองพันยี่สิบเจ็ด คุณจะประหลาดใจกับการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า แม้ตัวรถจะมีขนาดเล็กแต่ภายในกลับให้ความรู้สึกอบอุ่น ทันสมัยและจัดวางอย่างลงตัววัสดุคุณภาพสูงถูกนำมาใช้ทั่วทั้งห้องโดยสาร ไม่ว่าจะเป็นแผงสัมผัสนุ่มพื้นที่ทนความชื้นและเบาะที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับการใช้งานแบบ camper พื้นที่นั่งเล่นหลักมักเป็นรูปแบบไดเน็ตแบบปรับเปลี่ยนได้ สามารถนั่งรับประทานอาหารพักผ่อนหรือพูดคุยกันได้อย่างสบายและเมื่อปรับเปลี่ยนก็สามารถกลายเป็นเตียงนอนได้ในพริบตา พื้นที่นอนถูกออกแบบมาเพื่อความสบาย มาพร้อมที่นอนบุหนานุ่มไฟอ่านหนังสือพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี และตู้เก็บของด้านบนระบบระบายอากาศทำได้ดีด้วยช่องระบายอากาศบนหลังคาและหน้าต่างด้านข้าง ช่วยให้อากาศถ่ายเทแม้ในคืนที่อากาศร้อน หลายรุ่นของปี สองพันยี่สิบเจ็ด ยังมาพร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิเช่นเครื่องปรับอากาศขนาดกระทัดรัดและฮีเตอร์ประหยัดพลังงาน ทำให้สามารถตั้งแคมป์ได้อย่างสบายในทุกสภาพอากาศ โซนครัวเล็กถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น แม้จะมีขนาดไม่ใหญ่แต่ก็ใช้งานได้จริงภายในมีอ่างล้างจานพร้อมถังน้ำสะอาด เตาไฟฟ้าแบบพกพาหรือเตาแก๊สและตู้เก็บของสำหรับอุปกรณ์ทำอาหาร บางรุ่นระดับสูงยังมีตู้เย็นขนาดเล็ก เหมาะสำหรับเก็บเครื่องดื่มและของสด ระบบไฟเลดภายในถูกติดตั้งอย่างทั่วถึงช่วยสร้างบรรยากาศอบอุ่นและประหยัดพลังงานไปพร้อมกัน ในส่วนของห้องน้ำขึ้นอยู่กับการจัดวางของแต่ละรุ่น อาจมีสุขาแบบพกพาและพื้นที่ล้างตัวแบบพับเก็บได้ แม้จะไม่กว้างขวางเท่ารถ อาร์ วี ขนาดใหญ่แต่ก็ให้ความสะดวกเพียงพอสำหรับการเดินทางระยะสั้นถึงปานกลาง โดยเฉพาะเมื่อเดินทางแบบ off-grid โซลูชันการเก็บของอัจฉริยะเช่นชั้นพับได้และช่องซ่อนของช่วยให้ภายในดูเป็นระเบียบและไม่อึดอัด มาถึงเรื่องสมรรถนะซึ่งเป็นจุดที่ camper สามล้อปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดดเด่นอย่างแท้จริงใต้ตัวรถมักมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาดประมาณ เก้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรถึง หนึ่งพันสามร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรขึ้นอยู่กับผู้ผลิตและรุ่นย่อย บางเวอร์ชันล้ำอนาคตอาจมีระบบไฮบริดหรือไฟฟ้าเต็มรูปแบบ เพื่อตอบโจทย์ด้านความยั่งยืนเครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้ให้พละกำลังนุ่มนวล เหมาะกับทั้งทางหลวงเส้นทางภูเขาและถนนท่องเที่ยวต่างๆ ระบบสามล้อช่วยเพิ่มเสถียรภาพเมื่อเทียบกับมอเตอร์ไซค์ทั่วไป โดยเฉพาะเมื่อบรรทุกน้ำหนักของโมดูล camper ระบบการสะเทือนขั้นสูงช่วยดูดซับแรงสะเทือนจากพื้นถนนได้อย่างดี ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนเส้นทางขรุขระ ดิสเบรกทั้ง สาม ล้อพร้อมระบบ เอ บี เอส และระบบควบคุมการยึดเกาะถนนช่วยเพิ่มความปลอดภัยเหมาะทั้งสำหรับผู้ขับขี่ที่มีประสบการณ์และผู้เริ่มต้นใช้งานรถ สาม ล้อ ประสบการณ์การขับขี่ camper สามล้อปี สองพันยี่สิบเจ็ด ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติแฮนด์กว้างท่านั่งสบายและการกระจายน้ำหนักที่ดีช่วยลดความเหนื่อยล้าในการเดินทางไกล บนทางหลวง รถสามารถวิ่งด้วยความเร็วคงที่ได้อย่างมั่นคง ส่วนในเมืองก็คล่องตัวกว่ารถ อาร์ วี ขนาดใหญ่อีกทั้งยังประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด ทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับนักเดินทางที่ออกทริปบ่อย ด้านเทคโนโลยีรุ่นปี สองพันยี่สิบเจ็ด จัดเต็มด้วยอุปกรณ์ทันสมัยบริเวณแผงควบคุมมาพร้อมหน้าจอดิจิทัล แสดงข้อมูลความเร็วระบบนำทางระดับเชื้อเพลิงสถานะแบตเตอรี่และข้อมูลการเดินทางระบบอินโฟเทนเมนต์แบบจอสัมผัสรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน บลูทูธและระบบนำทางในตัวรุ่นท็อปอาจมีระบบกล้องมองหลัง เซ็นเซอร์จอดรถและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เพิ่มความสะดวกสบายเหมือนรถยนต์ ในด้านราคา camper สามล้อปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถูกวางตำแหน่งให้เป็นทางเลือกพรีเมียมแต่เข้าถึงได้ง่ายกว่ารถ อาร์ วี รุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐานรุ่นระดับกลางที่มีออปชั่นภายในและเทคโนโลยีที่ดีกว่าจะอยู่ราว สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์ส่วนรุ่นสูงสุดหรือสั่งทำพิเศษ โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดหรือไฟฟ้าอาจมีราคาสูงถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ขึ้นไปขึ้นอยู่กับสเปคและตลาดในแต่ละประเทศ เมื่อพิจารณาโดยรวมราคาเหล่านี้ถือว่าคุ้มค่าเพราะเมื่อเทียบกับรถบ้านขนาดใหญ่แล้ว camper สามล้อมีค่าดูแลรักษาต่ำกว่า ประหยัดพลังงานมากกว่าและจัดเก็บง่ายกว่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักเดินทางเดี่ยว คู่รักหรือสายผจญภัยที่ต้องการอิสระมากกว่าขนาดพื้นที่ ในการใช้งานจริง camper รุ่นนี้เหมาะสำหรับทริปสุดสัปดาห์ การเดินทางข้ามประเทศหรือแม้แต่การใช้งานในชีวิตประจำวันในบางกรณี มันเชื่อมโลกของมอเตอร์ไซค์เข้ากับรถบ้านได้อย่างลงตัว ให้ทั้งความสนุกในการขับขี่และความสะดวกสบายในการพักผ่อน ไม่ว่าคุณจะจอดชมวิวภูเขาหรือขับเลียบชายฝั่ง camper สามล้อปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็พร้อมมอบอิสระแบบที่หาได้ยาก โดยสรุปแล้ว camper สามล้อปี สองพันยี่สิบเจ็ด คือก้าวใหม่ที่น่าตื่นเต้นของวงการยานพาหนะเพื่อการท่องเที่ยว ด้วยดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นภายในที่ออกแบบอย่างชาญฉลาดสมรรถนะที่มั่นใจได้ และราคาที่แข่งขันได้มันเหมาะสำหรับนักเดินทางยุคใหม่ที่ไม่อยากจำกัดตัวเองอยู่กับรถ อาร์ วี ขนาดใหญ่ วันนี้ก็จบการรีวิวเชิงลึกเพียงเท่านี้ หากคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้และอยากเห็นการรีวิวยานพาหนะสุดพิเศษเพิ่มเติม อย่าลืมติดตาม Auto Review Pro ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป